ค่ะหลังจากที่เราทราบกันแล้วนะคะว่า กระชายขาวเนี่ยต้านโควิดนะคะ ตัวนี้นี่ชัดเจนแล้วนะคะจากมหิดลนะคะและโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะออกมาแถลงข่าวนะคะทีนี้เราก็จะมาเน้นเรื่องเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่มาจากกระชายขาวนะคะวันนี้นะคะ ที่เราจะมานำมาใช้ ดี ไอ วาย ด้วยก็จะเป็นตัวน้ำชาที่มาจากดอกจานนะคะนี่นะคะสรรพคุณทางยาของเขาก็เป็นยาระบายค่ะตัวนี้ค่ะอันดับแรกนะคะเราก็นำกระชายเนี่ยไปล้างให้สะอาดซะก่อนนะคะนี่นะคะเราจะใช้ปริมาณสองขีดครึ่งนะคะในการทำแต่ละครั้งเพราะว่าอายุเขาใส่ในตู้เย็นเนี่ยเพื่อรักษาสรรพคุณทางยานะคะเสร็จแล้วเราก็นำมาหั่นนะคะหรือว่ามาหักเอาเลยก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะนำมาสกัดด้วยเครื่องสกัดนะคะวันนี้เราใช้เครื่องสกัดค่ะนี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะนำกระชายที่เราหั่นแล้วนะคะลงเครื่องสกัดค่ะ เครื่องสกัดเนี้ยเขาจะกรองกรองฟองเนี่ยไว้ระดับเอาออกระดับหนึ่งแล้วนะคะเราก็เหลืออีกนิดหน่อยเราก็เอาออก ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ติด ที่แก้วนี้นะคะเราก็ต้อง ต้องเอาออกให้หมดไม่งั้นจะจะขมค่ะ หรือว่าจะเฟื่อนเหมือนยาเล็กน้อยเด็กเขาจะทานยากนะคะเราก็พยายามกรองออกให้หมดนะคะตัวฟองค่ะ เราจะมาปรุงน้ำกระชายให้มีรสชาติ ด้วยน้ำมะนาวนะคะเหมือนเดิมนะคะสองซีกเหมือนเดิมนะคะปรุงด้วยน้ำมะนาวสองซีกเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากน้ำกระชายน้ำกระชายสกัดเข้มข้น สามช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ แล้วก็มะนาว ที่เราหั่นไว้นะคะสองซีกค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะเล็กน้อยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราก็เติมด้วยน้ำอุ่นที่เราต้มเอาไว้นะคะสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่น้ำผึ้งเนี่ยเขาจะได้ละลายง่ายขึ้นนะคะ อือหืออร่อยค่ะ ไม่ขมเลยค่ะ รสชาติอร่อยมาก อร่อยมากค่ะ ทีนี้เราก็ นำมาเทลงน้ำแข็งนะคะ วันนี้เครื่องดื่มประเภทเย็นนะคะ นำมาเทลงน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำชาดอกจานนะคะ ซึ่งมีสีสันสวยงามนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็ได้เครื่องดื่ม น้ำสมุนไพรจากกระชายขาว พอนำมาเบนคู่กันแล้วจะมีรสชาติยังไงนะคะ อร่อยค่ะ หอมหวานนะคะ ตามสไตล์น้ำสมุนไพรไม่มีขมนะคะ ไม่มีกลิ่นเหมือนยานะคะ เด็กทานได้ค่ะ อร่อยมาก รสชาติดีมากนะคะ วันนี้เราก็ได้เครื่องดื่ม น้ำสมุนไพรจากกระชายขาว และดอกจานนะคะ นี่ค่ะ